สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็มีทริคดีๆนะคะ ในการแปลงไฟล์ pdf เป็นไฟล์ powerpoint นะคะ ง่ายๆโดยไม่ไม่ต้องลงโปรแกรมนะคะ อันดับแรกนะคะให้เราเข้าที่เว็บ Google ก่อนนะคะ จากนั้นนะคะให้เราพิมพ์ตรงช่องนี้เลยนะคะว่าแปลงไฟล์ pdf เป็น powerpoint แบบนี้นะคะ กดปุ่ม Enter วันนี้จะขอยกเว็บไซต์ I love pdf นะคะ ตัวอย่างในการแปลงไฟล์ เมื่อเราคลิกเข้าที่มาที่เว็บแล้วนะคะ ก็จะมีเมนูให้เลือกไฟล์ pdf ที่เราต้องการแปลงนะคะ คลิกเลือกไฟล์ จากนั้นเลือกไฟล์ pdf ที่เราโหลดมาไว้ วันนี้จะขอยกตัวอย่างไฟล์ pdf นะคะของสื่อ ดี แอล ที วี นะคะ เมื่อเราคลิกเลือกไฟล์เสร็จแล้วตรงมุมขวาด้านล่างนะคะ ให้เราคลิกแปลงเป็น powerpoint นะคะ เมื่อเราคลิกแล้วเว็บก็จะทำการแปลงให้เรานะคะ รอสักครู่นะคะ เว็บก็จะบอกนะคะว่าอย่าปิดเบราว์เซอร์นี้นะคะ จนกว่าเว็บจะทำการแปลงเสร็จนะคะ เมื่อทำการแปลงเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะมีให้เราคลิกคำว่าดาวน์โหลด powerpoint นะคะ คลิกแล้วนะคะ ก็จะมาอยู่มุมด้านล่างตรงนี้นะคะ ด้านล่างซ้ายมือ เราก็คลิกเปิดไฟล์ powerpoint ที่เราแปลงเสร็จเรียบร้อยเลยค่ะ เมื่อเราแปลงเสร็จแล้วค่ะ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะ ก็ให้เรามาปรับตัวหนังสือนะคะ โดยกด คอนโทรล เอ อันนี้จะขอยกตัวอย่างทำทีละหน้าก่อนนะคะ ใช้ฟอนต์ที่เราต้องการนะคะ นี่จะใช้ฟอนต์ ที เอช สารบัญนะคะ แล้วเราต้องมาปรับขนาดระยะห่างของตัวหนังสือนะคะ ให้เป็นปกติ สำหรับโปรแกรมนะคะ แปลงตัวนี้นะคะ ก็จะมีแค่แปลง มีปัญหาก็แค่สระอำนะคะ นอกนั้นก็ไม่มีปัญหาค่ะ สำหรับเว็บไซต์ I love pdf นะคะ แล้วก็ขยับเลื่อน ให้เท่ากันกับนี้นะคะ ให้สวยงามแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราทำให้ดูอีกหน้าหนึ่งนะคะ กด คอนโทรล เอ นะคะ คือเลือกตัวหนังสือทั้งหมดในสไลด์นี้นะคะ เลือกฟอนต์ที่เราต้องการ เลือกระยะห่างให้เป็นปกตินะ แล้วเราก็แค่มาพิมพ์ตรงสระอำใหม่ตรงนี้นะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ง่ายๆมากเลยนะคะ ในการแปลงไฟล์ pdf เป็น powerpoint โดยที่เราไม่ต้องลงโปรแกรมนะคะ แค่ใช้เว็บไซต์นะคะ หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ